มานบ็อก เฮ้ น้องเป็ดหน้าบูด อยากได้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วราคาไม่ถึงห้าร้อยมาปีนี้ รอรอมันราคาลง มารุนกันจะได้ตัวไหน อะไร ว้ายได้เป็ดหมวก สีดำ แทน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  ปิ้ว นี่ หน้าบูมาเชียร์ บูบู ลาลาใส่หมวกแฮ่ กระทะ แต่ชุดที่จะเปลี่ยนให้น้องเป็ดจริงๆมันคือชุดนี้ ซึ่งในรถพระธรรม <laughs> ถอดผ้าพันคอออก แก้ผ้าน้องเป็ด ออกไป วู้วู้ น้องจะหน้าดำแล้วเนี่ย ใส่จีวรให้หลวงเจเป็ด ใส่จังได มีสายพันธุ์ด้วย โอ้ เขามี อันนี้เหรอ ใส่ยังไงอ่ะ ผมจีวรให้หลวงเจ๊สบงสบงต้องอยู่ข้างหน้าสิเนาะ อืม คาดหลัง เฮ้ย ผิดด้านมะเนี่ย เดี๋ยวนะ เอ๊ะ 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 ปิดไงอ่ะ อย่างนี้เหรอ อ๋อ อย่างนี้ก่อน เชิฟ <laughs> ไม่ใช่ละ เชิฟเป็นไงอะฮะ งี้อะฮะ ใส่ตรงกลางเงี้ยเหรอ เอ๊ะ นี่ป่ะ ก็อ่ะ คม ลงเจ๊เป็ด อุ้ยหาวิธีใส่ก่อนนะ ใส่ไงวะ ครอบมา ปิดอย่างนี้ เอ๊ะ เฮ้ อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ใช่ไหม งั้นเราว่า ลง ลง ลงพี่เป็ด อย่างนี้ใช่ไหม หรือเปล่าวะ ใส่สายสบง อืม ใช่ไหม เอ๊ะ ดูในเน็ตก่อนนะ เอ๊ะ เขาใส่ยังไงเนี่ยบทใช้ใบหน้า คาดอย่างนี้ลงมา อืม ลง ลงแจ๊สะพายกระเป๋า เสร็จแล้วปุ๊บ มัด ใส่เสื้อผ้าให้น้องยากเหมือนกันนะเนี่ย เป็นครั้งแรก ลงเจ๊เป็ด เอิม นี่แล้วเปล่าฮะ อืม อืม ลงเจ๊ ถือพาน อันนี้เขาเรียกว่า บาท ไง อืม อืม ลงเจ๊ อากาศมันร้อน <laughs> ลงเจ๊ใส่หมวก